สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาถึงเมนู พุดดิ้งมะม่วง วัตถุดิบเราก็มีมะม่วงนะครับ แล้วก็ผงเจลาติน น้ำตาล แล้วก็นมครับ นมอะไรก็ได้ขอเป็นนมจืดครับ นะครับพุดดิ้งนะครับวันนี้ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะครับ วัตถุดิบเตรียมเรา ไปเราไปเริ่มกันทำได้เลย ข้างซ้ายครับพ่อครัวข้างซ้ายครับผมปอกมะม่วงครับอันดับแรก ปอกมะม่วงก่อนนะครับ ปอกมะม่วงเสร็จแล้วก็หั่นมะม่วงครับ ใครจะกินชิ้นใหญ่ก็หั่นหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมว่าเอาเล็กดีกว่า หั่นเล็กๆดีกว่านะครับ แล้วก็หั่นเป็นเต๋าเลย หั่นเป็นเต๋าเลยนะครับ หั่นเสร็จแล้วก็เอาจานมาใส่ครับ ใส่จาน อ่านี่มะม่วงเหลือมะม่วงเหลือแล้วก็หั่นนะครับ ไปได้ หั่นไป ใส่ไปแล้วครับ เราก็จะใส่นม พอประมาณนะครับ พอประมาณเราต้องการแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับไม่ต้องใส่เยอะ แล้วผมก็ใส่แค่นี้นะครับ แล้วก็คนครับไม่ต้องให้มันร้อนนะไม่ให้ร้อนมาก เอาแค่พออุ่นพอพอประมาณนะครับ ต่อไปแล้วก็ใส่ผง เจลาตินนะครับ หนึ่งช้อนชานะ คนเข้าไปครับ คนให้ผงเจลาตินละลาย แล้วก็น้ำตาลนะครับใครจะชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะครับสำหรับผมก็หนึ่งช้อนชาครับ คนให้เข้ากันละลายนะ แล้วก็เอามะม่วงนะครับมะม่วง แล้วก็เปรี้ยวนะครับ
อ่าแล้วก็แก้วลงมานะครับ เตรียมแก้วไว้แล้วก็มะม่วงครับ ก็ตักมะม่วงใส่แก้วได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เทลงไปเทลงไปให้หมดเลยครับ จากนั้นแล้วก็ นมที่เราต้มไว้ครับตักใส่เลยครับ ตักใส่ ตักใส่ให้หมดเลยนะครับไม่ต้องให้เหลือไว้นะครับ ต่อมาก็คนครับคนให้มันเข้าๆกัน พอประมาณนะครับ แล้วก็พักไว้เข้าตู้เย็นประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับ พุดดิ้งเราก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่นมนิดหน่อยครับพอประมาณนะครับ แล้วเราก็ มาครับตกแต่งจานนิดหน่อยครับ เพื่อความสวยงามครับ ใส่ไปครับใส่ไปเรื่อยๆเพื่อความสวยงามครับ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเสร็จพิธีเป็นเรียบร้อย เราก็จะมาผ่าดูนะครับ ใบนี้กินไม่ได้นะ ตกแต่งเฉยๆครับ พุดดิ้งครับ ยั่วๆครับผม มะม่วงครับจุกๆ อร่อย มะม่วงจุกๆครับ อืมอร่อย อร่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ต่อไป ก็สูตรนี้นะครับไปทำกินที่บ้านได้ทำขายได้นะครับอร่อยครับ สูตรนี้ไม่แพ้ภัตตาคารแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวกินก่อนนะครับผมเดี๋ยวไม่มีเวลากินครับหิว บ๊ายบาย